กระสวนทีเก็บภมีเกียรตทุกแทนกระเอ,อาแม่งช่องยูเอ็นที่อารีอาไว้ใันนี้จะไปเล่นเกมยูฮอก่อยบันปุ้มชาชาผมมาเล่นนอกรอบรานาทีหนึ่งจะระเบิดได้ ปิวป่ะโอ้ยนี่ทุเรศแบสธราการโขนม,มากเออดูดิโอโหไม่เว็นน้ำใจเลยยุดทำลายบ้านเมืองยุดไม่ยุดยุดโขนโขนโอโห เอาไหม่าบ้าบล็อกชิวอ้าวเล็กเนาะก็เล็กมากนะครับเอ้าทำลูปปลาสโลว์มอสเทน ปั่เออต่ปาคนไม่จุงกับมือซะหน่อยกระทุ่นะครับที่ใชียีอยาเออทาามาตอยฉันเซฟ ไปตึ่นทุกทุกมา,ล,าละถังระเบิดมาละให้หนึ่งอาจจะปิ้งหนึน่งแน้วเอา,าเอาฮะเอาเปล่าถัางระเบิดฮะถังระเบิดเอาหน่อยไหมเอาหน่อยวะอืมฟานกระจายลงสิลงสิ ล้มเออีน่นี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 ี่ก็ี่นี่ดินี่นีนี่ความมุ่นวายตรงเรียบี้ถังระเบิดนีเห็นถังระเบิดอยู่เนี่นี่นี่จะเคะเขีนผมยายาเระบือา

หยิบคนมาเออแกงตายแกงตายร่งเกยนอื่นเด็ดเดาถั้งระเบิดหน่อยหลักเกยคนอื่นทำไม <c oughs> <c oughs> ไอเียวเอตัวเออนอกแล้เเออเออ ข้าวราดข้าวรานหน่อยข้าวรานหยิบตูก้กันน้ำมามันจำได้มันหยิบได้ตูก้กันน้ำนี่าาาอาบสุดโอ้โหไปโดนด้วยนะอะไรวะเก้าอี้อ่ะเก้าอี้อะไรั็ตัวป็นไ่ย

เอาเลยเอืองานล้มตายจะจะไปเที่ยวแค่หางฟังเสด็จอันนี้เปล่าเนี่ยอือชาเต็มพลังปึ้มต้นไม้หักเลยเออเห็นไกลๆไหมต้นไม้หักอ่ะ นั่นน่ะนั่นนใครไม่เห็นนะ่ะไกลนู่นเลยอ่ะไกลนูนะ่นน่ะนู้น่ะนู้น่ะหักซะเลยดิขึบนจีบตังอีมากูปลาสุดกำลังโอ้มายก่ ถ้าปลาแบบปกติมันจะไม่ไกลเท่าไหร่หยิบถังระเบิดเดียวปุ้มทำไมมันแรงเกลี้ยเกิี้ยงจังวะถังระเบิดเอาถังระเบิดมันโอ้มันปลาแทบไม่เลี้ยงเงลลย่ะังระเบิดมั้ย แก้เขียนดีแก้เคียนได้ดีนี่ลยแอบแเตะเราทำไมเออเออต่อยเออนี่นี่นี่นีนนนไม่ได้ซูไม่ได้มันแข็งเกินกวน่า ฮ่าทึมอะไรเอาขคยเขาระเบิดที่นั่นกันทิ้งนะ่ะเนี่ยถ้าหยิบกดเผยกด A าชว e ตปุ้มแค่นี้ทำอะไรไม่ได้หรอกผมขอหยิบตู้ก,กันน้ำผมจะฟาร์เง,งินโอ้ย อยู่ได้แหละมนยุ่งกับกูนะกูไม่เกี่ยววุ้ดปิ้วไม่มีดูอากาศจับไอ้พวกม้พวกนี้ได้ไหมสียวกนั้นสีจับไม่ได้เลิยถังระเบิดมาจะฟาร์มฟาร์มสักหน่อยอุ้ยโอ้ใครระเบิดอีกแล้วนี่ ชิบป,ปึ้มฟังเงินฟังเงินตักคลิปเอรมโลด้วยนะให้มีตังซุสคิวซึ่งอื่นได้อีสักสามทางก็จะจบคลิปเลยแล้วกันฟังเงินแบบแคปเทบอือ้อพคบบ่วง หายยากแน่ๆเลยอุย้ยร้อยเลยอะ่ะป้าก,กูอีก็ได้เอ,อื้อเป็นไรไม่รู้เพิ่กดอกตลอดปุ๊บปึ้งคือมาายกระจยดูดิมีเหลือขีอ้เลย ปึ้มขุมเก้าอี้กระเด็นเลยเอ่อชิ่งปั๊มเก็บเก็บเก็บเงินเก็บเงินเก็บเงินเยอะเงินเยอะเก็บเก็บเก็บถังระเบิดมาก็ปาใส่ตึกนี้ ปุ้มผมฟาร์มเงินนะผมไม่เกี่ยวนะฟาร์มเงินฟาร์มเงินไม่ใช่จะต่อยกับแกเจ <c oughs> นยังอีกระเปิดมัน รลเบบททิ้งละเบิดทิ้งอะไรอู้วปลาใส่ตัวอีกซะงั้นจะปลาใส่พวกกลุ่มนั้นยังจะไปมองไปมองทำไมได้อะไรอ่ะไม่เห็น,นอะไรอ๋อเก็บตังค์เก็บมา มีอ e แนนจีตังเพียบขอโทษนะขอถังระเบิดนะเฮ้ยอย่าซ่ากับผมนะเออจะได้เล่นไหมเนี่ยยุดเองไม่มีเทิยมไปแล้วเนี่ยเออนั่นแหละระเบิดมันจะมาเตะกูซ้ำ คนท้ายด้วยนะอันนั้นเออนั่นแหละเดเบิดมันทิ้งไปๆไป,ปหยิบของไปจะเดินหามันซะถ้ามันขี้ผงพวกมันกลายไปขี้ผงหยิบถนะังระเบิดแล้วก็ชาร์จชาร์จแล้วก็โอ้โ <c oughs> <c oughs> วีดปิวบานท้ายกระจุยเฮ้ยเม็ดอะไรขาวๆอ่ะเห็นไหมเนี้ยเนี่ยเนี้ยอะไรอ่ะกินได้ไหมเอ้าวเก็บไม่ได้เบื่อตายโดนทางระเบิดตัวเองกีบก็บกีบกีบก็บตังค์เก็บตังค์ฟาร์มเงินฟาร์มเงินงั้นก็ต้อง บ้านนี้พังแล้วขอจบคลิปเลยตึงต้งตึงต้งตึงต้งตึ้งตึ้งเฮนี่ก็เรียกว่าไม่พังแล้วใช่ไหมเนะี่ยเขาไม่เกี่ยวนะยอวต่อยนะปุ๊ปป๊ักไม่นี้จบคลิปเลยขอตัวลาไปก่อน ผมต้องขอตัวลาก่อนสวัสดีครับปิงปิงไปในสะมุทรบนนม่ได้